ต่อไปก็ พอเราพูดถึง ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาครับ ทีนี้มาถึง การเชื่อมต่อส่วนกลางครับกับข้างๆครับซึ่ง มันคือสูตรล้วนๆนะครับผม อย่างที่ส่วนกลางนะครับก็คือจะมี หนึ่ง สาม เก้าไม่นับครับแล้วก็สิบเอ็ดครับ คือหนึ่ง สาม สิบเอ็ดนะครับ ทีนี้ ก็มาว่าด้วยสูตรเลยนะครับไม่รู้จะไม่รู้จะ อธิบายยังไงคือ อย่างเช่น สาม เอส นะครับก็คือ สามกับ อะไรก็ได้ครับ ที่เป็นซ้ายหรือขวา S เนี่ยคือ ซ้ายซ้ายหรือขวาก็คือซ้ายคือสอง ห้า สิบหกแล้วก็ขวาก็คือสี่ แปด สิบสอง เจ็ดนะครับ ก็คือ อ่ะ ผมคงคงจะสอนวิธีอ่านนะครับ ก็คือ สาม เอส ก็คืออย่างนี้ผมยกอย่างสาม สาม ห้าแล้วกันครับ เราจะหมุนสาม ห้าคือ M ทู S คือห้า แล้วก็หมุน M ทู แล้วก็ S ก็คือห้าที่เซตเซตกลับครับก็คือหมุน M ทู แล้วก็เซตห้ามาไว้ที่สามแล้วก็หมุน M ทู แล้วก็เซตห้ากลับนะครับหมุนเริ่มครับ M ทู เซตห้าครับ M ทู เซตห้า เก็บก็คือเสร็จแล้วครับ เราก็จะได้ เมื่อกี้สาม ห้าเรามองก็จะได้ห้า สามครับแล้วก็จบใช่ไหมครับก็คือ S สามก็คือห้า สามครับ เราเราแทน S เป็นห้า ห้า สามเซตก็คือเซตห้ามาแล้วก็ M ทู แล้วก็เซตห้ากลับแล้วก็ M ทู ครับดูนะครับเซตห้า ห้า สามครับเซตห้ามา M ทู เซตห้ากลับ M ทู ครับ อันนี้คือการอ่านสูตร อันนี้ก็เหมือนกันครับก็คือ เหมือนกันเลยก็คือเราเซต เซตสาม M ทู แล้วก็เซตสามทวนเนี่ยกลับไป แล้วก็มาเซต ห้า M ทู เซตห้ากลับนะครับ ที่จริงมองนับสูตรก็คือสูตรสูตรเดียวกันเลยครับก็คือสูตรนี้กับสูตรนี้คือสูตรเดียวกันแต่สามกับสามทวนเนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่า สามอันเนี้ยเขาไม่ต้องเซตแต่สามอันเนี้ยมันต้องเซตมันก็เลยมีเพิ่มมาอีกสองนะครับทำให้ดูนะครับ เซตสามนะครับ นะครับได้สามนะครับสามทวนนะครับ ได้สามพลิกนะครับแล้วก็หมุน M ทู แล้วก็เซตสามกับ นะผมแล้วก็เสร็จนะครับต่อไปก็เป็น S นะครับคือเซตห้าครับ ถ้าเปลี่ยนเป็นหกนะครับเซตหก ครับผม เสร็จแล้วเราก็จะได้ มองที่กลางเป็นหกครับหกจิ้มส้มนะครับไปเจอ สามครับที่พลิกนะครับ สามพลิกไปจิ้มส้มนะครับก็ไปเจอ ขาวคือถูกนะครับ สูตรเราจะแก้หก กับสามทวนนะครับแก้หกก่อนนะครับ ก็คือสูตรนี้ครับหกกับสามทวนนะครับก็คือ เซตเซตหก M สอง เซตหกกับเซตสาม M สอง เซตสามกลับนะครับ เซตหก M สอง เซตหกกับ สาม M สอง เซตสามกลับ ครับผมก็คือการอ่านนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เมื่อกี้ที่เราทำครับนี่หนึ่งสี่ สองหนึ่งนะครับก็คือหนึ่งสี่ครับ ก็คือถ้าเราเจอ หนึ่ง S สมมติเราแทนเป็นสี่นะครับหนึ่งสี่นะครับ S ก็คือเราหมุนสี่มาครับแล้ว U สอง M ทวน U M แล้วก็ เซตสี่กลับนะครับมาดูนะครับเซตสี่ครับ เซตสี่ได้ก่อนนะครับ ก็คือแล้วก็หมุนตามสูตรครับ U M ทวน U M เซตสี่กลับครับ แล้วมันพอเซตสี่กลับมันก็จะได้ สี่ จิ้มครับหนึ่งครับ ขาวครับจบครับ ก็คือมันจะมาต่อสูตรนี้ครับ S เซตสี่แล้วก็ M ทวน U สอง M U สองแล้วก็เซตสี่กลับนะครับ เซตสี่ M U U M U เซตสี่กลับครับ โอเคนะครับผมก็ ที่เหลือครับ ก็ก็เหมือนกันนะครับ ก็คือเป็นการสูตรผมจะทำไว้เนี่ย ผมจะทำไว้เลยว่าไปกลับไปกลับเป็นคู่กันครับไปกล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 ับ ต่อไปแล้วกันครับก็คือทีละสูตรเลยแล้วกัน สิบเอ็ด S ครับกับ S สิบเอ็ด นะครับจับคู่เลยนะครับก็คือเอาเป็นสิบเอ็ด เอาเป็นสองนะครับสิบเอ็ด สอง สอง สิบเอ็ดนะครับก็คือเซตสองแล้วก็หมุนสูตร M U M U M สอง ก็เอาสองกลับนะครับ โอเคครับดูเลยนะครับ เซตสองครับ ลบ ก็หมุน M U M U ก็ M นะครับ เสร็จแล้วก็เซตสองกลับครับ พอเรามองฝึกมองไปด้วยนะครับพอเราจับเนี่ยก็มองดูสองครับจิ้มสองเจอสิบเอ็ด จบนะว่าคือเป็นสอง สิบเอ็ดนะครับ สูตรก็คือเซตสองครับ ศูนย์นะครับก็คือเซตสอง M U M U M เซตสองกลับครับ คือผมอาจจะพูดสูตรไม่ครบนะครับ ให้มาดูสูตรในเว็บได้เลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นชุดสุดท้ายนะครับ ก็คือ เป็นชุดของหนึ่ง หนึ่งหนึ่งถูกหนึ่ง dash แล้วก็เป็นชุดของสิบเอ็ด dash นะครับ trick นะครับ สอนที่วิธีการจำนะครับสีตัวนี้จำ มันเหมือนจะจำยากนะครับ เพราะมันจะเป็น M สอง M M อะไรอย่างเงี้ยครับ ผมจะจำว่าอย่างแรกนะครับ ก็คือเลขเลขหนึ่ง dash เนี่ยกับเลขสิบเอ็ด dash เนี่ย มันแทนตำแหน่งของ M ทู ครับ สังเกตนะครับ อันนี้ หนึ่ง dash นั่นคือ M ทู ตัวแรกครับ อันนี้หนึ่ง dash อยู่ข้างหลัง M ทู จะอยู่ข้างหลังครับ เหมือนกันครับ อันนี้ สิบเอ็ดนะครับ อยู่ตัวหน้าครับ M ทู ก็อยู่ข้างหน้าครับ แล้วก็สิบเอ็ด dash อยู่ข้างหลัง M ทู อยู่ข้างหลังครับ โอเคครับ อันนี้คือจำว่า จะมี M สามตัวในในทั้งสี่ตัวจะมี M สามตัว M ตัว ไหนจะเป็น M ทู เนี่ยขึ้นอยู่กับว่า ตัวเลขหนึ่งกับสิบเอ็ดเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วทีนี้ มันก็จะมี มีทั้งทวนแล้วไม่ทวนนะครับ เยอะไปหมด ดังนี้ครับ ผมจะจำว่าอย่างเช่นอันนี้เลขหนึ่งเนี่ย มาก่อน เลขสิบเลขสิบมามาที่หลังโอเคนะครับจำนะครับเลขหนึ่งมาก่อนเลขสิบเอ็ด แต่ว่าหนึ่งมาก่อนสิบเอ็ดนี่ถูกถ้าบอกว่าสิบเอ็ดมาก่อนหนึ่งเนี่ยผิดโอเคนะครับ ดูนะ หนึ่งมาก่อน หนึ่งอยู่หน้าแล้วก็สมมตินี่เป็นเลขสองนะครับหนึ่ง แล้วสองนะครับ มันถูกนะครับแปลว่าทั้งทั้ง ทั้งสูตรเนี่ยเป็น M ตามหมดเลย แต่ถ้า S เนี่ย มาก่อนหนึ่งเมื่อไหร่เนี่ยแปลว่าผิด เหมือนหนึ่ง หนึ่งต้องน้อยกว่า S ครับแล้ว S ต้องมากกว่าหนึ่งถ้า ตำแหน่งไม่ถูกแบบเนี้ยหนึ่ง มาก่อน S เนี่ยแปลว่าถูกถ้า S มาก่อนหนึ่งอ่ะ ผิดทั้งสูตรเนี่ยจะเป็นทวนหมดเลย สิบเอ็ดมาก่อน S เลขมากมาก่อนเลขน้อยไม่ได้ครับ ทั้งสูตรก็เลยผิดหมดเลยแต่ถ้าเลขสิบเอ็ดอยู่ข้างหลังเนี่ยแปลว่าถูกทั้งสูตรจะถูกหมดเลยแปลว่าหนึ่ง กับสิบเอ็ดที่อยู่ข้างหน้าและหลังเนี่ยจะเป็น M ตามครับแต่ถ้าเลขตำแหน่งสลับเนี่ยจะเป็นทวนครับ ผมเอาเอาสองนะครับเดี๋ยวทำให้ดูสอง ก็คือเรามาสอง หนึ่งแดดสองแปลว่าถูกครับก็คือ M ทวน M หนึ่งมาหนึ่งมาข้างหน้า หนึ่งมาก่อนอยู่แล้วก็ M ทู ก่อนเลยครับ แล้วก็ พอ เซตสองครับ S คือเซตสองครับ แล้วก็ M ครับ ตามครับแล้วก็เซตสองกลับ ตามครับก็คือจะจบนะครับ ต่อไปเราก็จะมองครับจะได้สอง กับหนึ่งทวนนะครับสองกับหนึ่งทวนนะครับ สองมา สองกับหนึ่งทวนหนึ่งอยู่ข้างหลังแปลว่า ผิดแล้วก็อยู่ข้างหลังด้วยแล้ว M ทู อยู่ข้างหลังทั้งสูตรจะเป็นทวนหมดเลยครับ คือ M ทวนเซตสองครับ โอเคนะครับสิบเอ็ดก็เหมือนกันครับสิบเอ็ด สอง สิบเอ็ด สองก็ สิบเอ็ดมาก่อนก็ M สิบเอ็ดมาก่อนสองผิดแต่ M เป็น M เป็นทวนทั้งหมดแล้วก็ M ทู เริ่มต้นนะครับ ทวนครับเซตสองครับ ทวนเซตสองกลับ ครับผมต่อไป ถ้าเป็นสอง สิบเอ็ดนะครับก็คือ เซต สองสิบเอ็ดนะครับก็ เป็น เห็นนะครับนี่ก็คือจบตารางแรกไปนะครับ